เมื่อเรามาถึงสถานีรถไฟแล้วครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะขึ้นขบวนที่เราได้จองไว้แล้วเนี่ย เราก็แจ้งกับรปภ.ของสถานีได้เลยครับ เราแจ้งว่าให้เขาได้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนพิการทางสายตา แล้วก็ขอความช่วยเหลือให้เขาส่งขึ้นขบวนรถให้กับเราด้วย ให้เขาส่งเราขึ้นขบวนรถให้ด้วยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.แต่ละสถานีก็คอยให้บริการในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะครับ 1 คือตั๋วการจองที่นั่ง ตั๋วที่นั่งนะครับ 2 บัตรประจำตัวประชาชนครับ 2 อย่างนี้ยังไงก็จะต้องมีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีจะเกิดปัญหากับการเดินทางในคราวนั้นๆอย่างแน่นอนนะครับ ลักษณะ เอ๊ะ ทำไมผมพูดผิดพูดถูกเรื่อย ลักษณะของสถานีมันเป็นยังไงนะครับ สมมุตินะครับ ผมสมมุติว่าเป็นสถานีรถไฟหาดใหญ่ครับเพื่อนๆครับ ทำไมที่ผมยกตัวอย่างสถานีรถไฟหาดใหญ่ เพราะว่าสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ก็เป็นสถานีหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ด้วยเหมือนกันสถานีหนึ่ง จึงขอนำมายกเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนที่เคยมีประสบการณ์แล้วต่อการเดินทางโดยรถไฟข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เรียกว่าเนื้อหาในส่วนนี้สำหรับเพื่อนๆคนพิการทางสายตาที่ยังไม่มีประสบการณ์ต่อการเดินทางโดยรถไฟ จะมีคำถามว่าสถานีน่ะมันเป็นยังไง สถานีก็เป็นสำนักงานอันหนึ่งที่คอยให้บริการนะครับ จองตั๋ว ดูแลขบวนรถอำนวยความสะดวก ให้สัญญาณรถหยุดรถวิ่งอะไรแบบนี้ฮะ อันนี้เรียกว่าสถานี ทีนี้ชานชาลาล่ะคืออะไร ชานชาลาเนี่ยคือรางรถไฟนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นรางเหล็กที่ให้รถไฟวิ่งผ่านบนไปได้ อันนี้เรียกว่าไอ้ตัวชานชาลา ทีนี้ข้างๆชานชาลาเนี่ย โดยเฉพาะด้านที่อยู่ติดกับสถานีนะครับ ติดกับสถานี มันก็จะมีทางให้เราเดินไป เดินไปเดินมาเดินจากหัวขบวนมาท้ายขบวน เดินนะที่นี้คือเดินอยู่ข้างล่างเนาะ ไม่ใช่ไปเดินบนขบวนรถ ก็จะทำให้ เดินไปนู่นมานี่ได้ เราสามารถใช้ไม้เท้าได้เลยนะครับ เดินโดยใช้ไม้เท้าได้เลย แต่ทีนี้ระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราควรจะเดิน ในสถานการณ์ที่ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ เช่นว่าไม่มีเสียงจากหัวรถจักรไม่มีเสียงจากที่เขาประกาศอะไรแบบนี้ ก็จะทำให้เราเดินง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ส่วนว่าบรรยากาศที่ว่ามันมีเสียงรบกวนในช่วงที่ว่ามีเสียงรบกวน เราไม่ควรจะเดินนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดเราเดินผิดท่าผิดทางไปอะไรแบบนี้ มีคนบอกเราว่าเลี้ยวทางซ้ายหลบไปทางขวาอะไรแบบนี้ เสียงที่เขาบอกเราเนี่ยเราจะไม่ได้ยินนั่นเองนะครับ ทีนี้อาจจะเกิดอันตราย ลื่นล้มไปเฉี่ยวนู่นชนนี่ได้นะครับ เราก็ควรจะเดินใน บรรยากาศที่มีเสียงเงียบประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไปแล้วเนาะถ้าเกิดสถานีใหญ่ๆเนี่ย จังหวะที่จะหาเสียงเงียบเนี่ยมันก็ยากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้ก่อนที่เขาจะปล่อยขบวนรถออกนะครับ จะมีเสียงระฆังด้วยเนาะเขาจะตีแกว่ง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  ในขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.เป่านกหวีดปิ๊บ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 นะครับ เสียงระฆังเนี่ยเพื่อจะบอกให้ผู้โดยสารที่อยู่ในบริเวณนั้นได้รู้นะครับ ว่ารถไฟเนี่ย กำลังจะถูกปล่อยออกจากสถานีแล้วนะอีกไม่กี่นาทีต่อไปเนี่ย จะได้เตรียมตัวนั่นเองนะครับ รปภ.ก็เช่นเดียวกันที่เขาเป่านกหวีดปิ๊บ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  อันนี้เขาจะ ให้สัญญาณนะครับไม่ใช่รปภ.แค่คนเดียวนะครับ จากหัวขบวนไปท้ายขบวนเลยอาจจะ3คน4คน5คน6คนแล้วแต่นะครับ เขารปภ.เนี่ยเขาจะคอยดูว่ามีใครอยู่ข้างๆรถไฟไหม ข้างๆรถไฟเนี่ย ระยะห่างประมาณ1เมตรนะครับ1เมตรหรือ1เมตร20ประมาณเนี้ย เขาก็จะตีเส้น นะครับตีเส้นบนพื้นบน ทางเดินเนี่ยแหละตีเส้นถ้าเกิดคนที่เขามองเห็นเขาก็จะเห็นเส้นนี้ เส้นนี้เรียกว่าเป็นเส้นที่ให้เราระวังเป็นเส้น ของความปลอดภัยเนาะ ใครจะยืนใครจะเดิน ถ้าเกิดเขาเป่านกหวีดแล้วเนี่ย ต้องไม่ล้ำเส้นนี้เข้าไปนะครับอยู่นอกเส้นเนี่ยได้ อยู่ในเส้นเนี่ยไม่ได้แล้ว มันอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายแล้ว เอ๊ะมัน ห่างตั้ง1เมตร1เมตร20เลยห่างอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเขาเผื่อว่าเราอาจจะ เผลอหน้ามืดช่วงที่รถมันวิ่งเนาะ หน้ามืดเกิดวิงเวียน ล้มอะไรแบบนี้มันจะได้ไม่ ไม่ไปใกล้กับขบวนรถนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอเขาเป่านกหวีดเนี่ยแสดงว่ารถมันใกล้จะ ออกแล้วจริงๆนะ นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่ชานชาลาเนี่ยยังไม่มีรถ แต่รปภ.เขาก็เป่านกหวีดเหมือนกัน แสดงว่า ขบวนรถกำลังจะเข้ามานะครับเขาก็เป่านกหวีดเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย โดยปกติรถก็จะกดวูดนะครับ วูดอะไรมาแบบนี้มาแบบนี้ เสียงดังมาแบบนี้ แต่ทั้งที่เสียงดังมาอย่างนั้นแหละบางที ระยะของรถ ความเร็วที่รถวิ่งมา บางทีมันไม่กี่วินาทีนะครับ ทีนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเรามาดูกันว่า ถ้าเกิดขึ้นไปบนขบวนรถ ขึ้นไปยังไงแล้วก็ วิธีการไปหาที่นั่ง ไปยังไงเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับ